เด็กน้อยโตเข้าหาแสง ประสบการณ์คบเด็กเป็นสร้างบ้านได้ ของป้ามล ทิชา ณ นคร ผู้ที่สัมภาษณ์ติดตามและเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาคือ มิลิน พิมพ์กับสำนักพิมพ์สวนเงินมีมาค่ะ เด็กน้อยโตเข้าหาแสง เป็นหนังสือเล่าประสบการณ์การทำงาน ที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อช่วยเหลือเด็กและเยาวชน โดยไม่แบ่งแยก ไม่ตัดสิน ไม่ป้ายสีดำ สีขาว ตลอดชีวิตการทำงานของป้ามล ทิชา ณ นคร ป้ามลเริ่มต้นชีวิตการทำงานด้วยการเป็นครูที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี แต่ถูกให้ออกจากราชการเพราะขัดผลประโยชน์กับนายทุนท้องถิ่น หลังทำงานเป็นครูเพียง1 ปี ป้ามลจึงเดินทางเข้ากรุงเทพ เข้าทำงานกับสหไทยมูลนิธิ ซึ่งมีหน้าที่ช่วยเหลือเด็กกำพร้า และจัดหาครอบครัวอุปถัมภ์ให้กับพวกเขา ป้ามลทำงานกับเด็กด้วยแนวคิดที่ว่าผลประโยชน์ของเด็กสำคัญที่สุด ป้ามลเห็นความสำคัญของเด็กมาตั้งแต่แรก และบ่มเพาะความคิดเช่นนั้นไปพร้อมกับการทำงานตลอด 20 ปีต่อมา การทำงานในรูปแบบของมูลนิธิที่ต้องประสานงานกับราชการมาตลอด ไม่ค่อยราบรื่นนัก ป้ามลต้องต่อสู้เพื่อเด็กด้วยกำลังใจที่เข้มแข็งแน่วแน่ ซึ่งหล่อหลอมให้ป้ามลเป็นคนที่เชื่อมั่นและศรัทธาในเด็กๆ และแล้วเมื่อป้ามลได้มาดูแลบ้านกาญจนาภิเษกในปีพุทธศักราช 2546 ป้ามลจึงเข้ามาด้วยความเชื่อมั่นว่าเด็กทุกคนมีความดีอยู่ในตัว เราเพิ่งได้ทำความเข้าใจความแตกต่างระหว่างบ้านต่างๆที่เราเคยได้ยินชื่อในข่าว บ้านเมตตาหมายถึงบ้านแรกรับ เป็นสถานที่แรกสำหรับเด็กที่ต้องคดี ซึ่งคดีความยังอยู่ในกระบวนการ ยังไม่ได้รับการตัดสินเป็นที่สิ้นสุด บ้านเมตตามีอยู่หลายบ้านกระจายกันไปในแต่ละจังหวัด เมื่อคดีความถูกตัดสินแล้ว เด็กจึงถูกส่งตัวไปยังบ้านต่อๆมา ได้แก่ บ้านกรุณา บ้านมุทิตา บ้านอุเบกขา ตามความเหมาะสม ส่วนบ้านกาญจนาภิเษกที่เป็นต้นเรื่องในหนังสือเล่มนี้นั้น เพิ่งถูกสร้างขึ้นภายหลัง ตามแนวคิดของคุณหญิงจันทนีสันตบุตร ที่ต้องการสร้างบ้านสำหรับเด็กที่ต้องคดี เป็นบ้านที่เป็นพื้นที่การเรียนรู้ ที่จะบ่มเพาะให้เด็กๆเป็นคนดีก่อนคืนกลับสู่สังคม เป็นบ้านที่ไม่มีประตู ไม่มีกำแพงสูง ไม่มีหอตะโกน ไม่มีหลุมระบายอารมณ์ เด็กที่ต้องการมาอยู่ที่บ้านกาญจนา จะต้องยื่นความจำนงขอมาอยู่เอง โดยได้รับคำยินยอมจากบิดามารดา และจะต้องมีโทษเหลืออยู่อย่างน้อย 1 ปีครึ่ง แนวคิดของบ้านกาญจนาภิเษกนี้เอง เป็นแนวความคิดเดียวกันกับที่ป้ามนเองก็เชื่อว่า สถานพินิจไม่ควรเป็นระบบที่กันคนเลวออกจากคนดี เพราะท้ายที่สุดแล้ว พวกเขาก็จะต้องออกไปอยู่ร่วมกับสังคมภายนอก เราควรจะเปลี่ยนแปลงเขา ดึงด้านดีในตัวพวกเขาออกมา ดึงความรักตัวเอง ความเชื่อมั่นในความดีของตัวเอง ให้พวกเขาเข้มแข็งพอ กล้าหาญพอ ที่จะปฏิเสธความไม่ดีที่จะเข้ามาในชีวิตของพวกเขา ภายหลังจากที่พ้นโทษ ตอนอ่านหนังสือเล่มนี้ เรานึกถึงสิ่งที่คุณครูโคบายาชิบอกกับโตโตะจัง ครูบอกว่าที่จริงแล้วหนูเป็นคนดีนะ ตอนที่เราอ่านตอนนั้น เรารู้สึกค่อนข้างจะเฉยๆ พอเข้าใจอย่างผิวเผินบ้างแหละ แต่มากระจ่างใจตอนที่อ่านเด็กน้อยโตเข้าหาแสงนี้เอง ป้ามนเชื่อว่าเด็กทุกคนมีความดีอยู่ในตัว ป้าบอกเด็กๆ ผ่านการแสดงออกเสมอๆ ป้ามนเชื่อว่าถ้าผู้ใหญ่สนับสนุนหรือเปิดโอกาส ความดีเหล่านั้นก็จะฉายแสงออกมา นี่เป็นความคิดที่ฟังดูเข้าใจง่าย ยอมรับได้ แต่ถ้าเราบอกว่าป้ามนเชื่อมั่นในแนวคิดนี้ แม้แต่กับเด็กที่ก่อคดีร้ายแรง คดีฆ่าคนตาย คดีโทรม ปล้น ยกพวกตีกัน ค้ายาเสพติด เป็นเด็กก่อคดีร้ายแรงขนาดที่เคยขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์มาแล้วล่ะ พลังความเชื่อของป้ามนเข้มแข็ง แข็งแรงมาก มันกลายเป็นแรงสนับสนุนที่แม้แต่เด็กๆเอง ที่ยังไม่เชื่อในความดีของตนก็เริ่มจะคล้อยตาม ความเชื่อที่ว่านั้นส่งผ่านมาในรูปแบบของการไว้วางใจ บ้านกาญจนาเป็นบ้านที่ไม่มีรั้ว ไม่มีผู้คุม เราตกใจมากที่ได้รู้ว่าเด็กๆที่ก่อคดีอุกฉกรรจ์เหล่านี้ ได้กลับบ้านเดือนละ1ครั้ง เด็กๆสามารถใช้โทรศัพท์ได้อย่างอิสระ ตามกำหนดเวลา เปิดโอกาสให้เด็กๆได้ทำครัว ได้เข้าใกล้อาวุธอย่างมีดและไฟ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นตามกฎกติกาที่ทั้งเด็กๆและป้ามนร่วมกันตั้งขึ้นมา เมื่อป้ามนมอบความไว้วางใจให้เขา พวกเขาก็พร้อมที่จะมอบความรักและความซื่อสัตย์ให้แก่ป้า อีกหนึ่งเครื่องมือที่ป้าเลือกนำมาใช้กับเด็กๆ ก็คือ การเขียนสมุดบันทึกก่อนนอน เจ้าหน้าที่จะแจกสมุดบันทึกประจำตัวให้กับเด็กๆ พวกเขาจะเขียนอะไรก็ได้ ไม่มีข้อกำหนด ไม่มีถูกผิด ซึ่งป้ามนและเจ้าหน้าที่ทุกคนจะนำไปอ่านในวันรุ่งขึ้น ก่อนจะนำสมุดบันทึกไปคืนเด็กๆในช่วงบ่ายของแต่ละวัน สมุดบันทึกจะทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนรู้จักเด็กมากขึ้น ได้เห็นตัวตนของพวกเขาในแง่อื่น ในแง่ที่เป็นคนเหมือนๆกัน แทนการมองจากความผิดที่พวกเขาทำ นอกจากนี้ยังอาจมองเห็นสัญญาณเตือนบางอย่าง ที่จะช่วยให้เกิดการแก้ไขก่อนที่ปัญหาจะเกิดขึ้น ไม่น่าเชื่อว่าเด็กๆที่มีปัญหาในห้องเรียน จะยอมเขียนสมุดบันทึกทุกคืนกันจนเป็นกิจวัตร เหตุผลก็คือ ในการเขียนสมุดบันทึกเล่มนี้ เขาจะเขียนอะไรก็ได้ทั้งหมด ไม่มีใครบอกว่าเขาเขียนผิด ลายมือไม่สวย หรือเขียนในสิ่งที่ไม่เหมาะสม มันคือพื้นที่เปิดกว้าง นี่อาจเป็นครั้งแรกที่มีคนเปิดพื้นที่ให้เขาพูดจริงๆ มีคนรับฟังพวกเขาจริงๆ ความอัดอั้นภายในได้ถูกระบายออกผ่านสมุดบันทึกเล่มนั้น ป้ามนเชื่อว่าการเขียนจะทำให้พวกเขาได้ทบทวนตัวเอง ได้กลั่นกรองความคิด และทำให้พวกเขาละเอียดอ่อนมากขึ้น ยังมีเครื่องมือและวิธีการต่างๆอีกมากมาย ที่ถูกเล่าเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ วิธีการต่างๆก่อกำเนิดขึ้นจากเด็กๆเอง ป้าเลือกวิธีการต่างๆที่เหมาะสมสำหรับเด็กแต่ละกลุ่มแต่ละคน ก่อนจะเลือกวิธีการ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรู้จักเด็กๆอย่างแท้จริง สิ่งที่ฟังดูเหมือนจะเป็นอุดมคติได้เกิดขึ้นจริง ด้วยวิธีลงมือลงใจปฏิบัติอย่างจริงจังของป้ามน หนังสือเล่มนี้เต็มไปด้วยพลัง ตอนที่เราอ่าน เราได้รับพลังบวกจากป้ามนมาเต็มๆ ผู้เขียนถ่ายทอดพลังเหล่านั้นออกมาได้ดีมาก ไม่น่าเชื่อว่าหนังสือที่มีเนื้อหาดูจะหนักหน่วงอย่างนี้ เป็นหนังสือที่เราอ่านแล้ววางไม่ลง เราอาจจะมองว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องไกลตัวเรา เด็กแบบนี้ไม่มีทางข้องแวะกับเราหรอก หากในความเป็นจริงแล้ว พวกเขาอาจเป็นแค่เพื่อนเราคนใดคนหนึ่ง ที่เป็นเด็กหลังห้อง เรียนไม่เก่ง ติดเกม ไม่ทำการบ้าน และสุดท้ายก็สอบตก เด็กที่ครูไม่รัก เขาอาจโดดเรียน หรือถูกสั่งพักการเรียน ห่างไกลจากห้องเรียนและโรงเรียนออกไปเรื่อยๆ พ่อแม่ดุด่าไม่เข้าใจ โรงเรียนไม่ต้อนรับ เขาค่อยๆถอยห่างออกไปยังโลกอีกใบ โลกที่มีคนมองเห็นเขา เปิดรับเขา ยกย่องเชิดชูเขา ในโลกใบนั้นเขาพร้อมจะทำอะไรก็ได้ เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ และนั่นก็นำพาให้เด็กดีๆคนหนึ่ง ต้องกลายเป็นเด็กที่ต้องคดี เส้นทางมันเริ่มต้นอย่างธรรมดาธรรมดานี่เอง เราอาจเป็นกลไกใดกลไกหนึ่ง ที่ผลักเขาออกไปเดินบนเส้นทางสายนั้น โดยที่ไม่รู้ตัว แต่ก็เป็นเราอีกเช่นกันที่จะตัดตอนเส้นทางสายนั้น แค่เรามองเห็นเขา รับฟัง เข้าใจ และยอมรับเขาในแบบที่เขาเป็น คนหนึ่งคนไม่ได้ต้องการอะไรมากมายเลย แค่เพียงได้เป็นส่วนหนึ่งของบ้าน ของโรงเรียน ของสังคม มีพื้นที่ให้เขาได้แสดงคุณค่า ได้มีประโยชน์ต่อใครสักคน หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองและครู อยากจะแนะนำมากๆ อ่านกันเถอะ แล้วเราจะเปลี่ยนสายตาที่ใช้มองเด็กๆเกเร เด็กหัวสี แต่งตัวฉูดฉาด เด็กแก๊ง เอะอะโวยวาย ลองมองผ่านรูปลักษณ์ภายนอก เข้าไปมองที่หัวใจของพวกเขา ตัวตนของพวกเขา ยอมรับเขาและให้โอกาสเขาได้เป็นอย่างที่เขาเป็น ด้วยรักและแนะนำค่ะ